สวัสดีครับ วันนี้ไม่พูดเยอะ เราไปต่อกันตอนที่ 20 เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ รุ่งเช้า ยาเมียและชาวบ้าน 3-4 คน รีบมาหาพลานใหญ่ที่เรือนรับรองตั้งแต่เช้ามืด บอกว่ามีเรื่องมาแจ้งให้ทราบ ท่าทีร้อนรน บอกแค่ว่าอยากให้พลานใหญ่เห็นด้วยตาตัวเอง พลานใหญ่ถามว่าเรื่องอะไร ก็บอกแค่ให้ตามมา ตอนแรกพลานใหญ่บอกให้กลุ่มนายจ้างรออยู่ที่นี่ แต่ทุกคนเองก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไร เลยขอตามมาด้วย ทั้งคณะติดตามยาเมียและชาวบ้านเข้าไปในป่าทางหลังหมู่บ้าน ใช้เวลาพอสมควรก็มาถึงชะง่อนผาแห่งหนึ่ง ที่มีทางเดินนำขึ้นไป พอทุกคนขึ้นไปถึงก็ต้องแปลกใจ เมื่อพบว่าบนชะง่อนผานั้นมีหลุมศพอยู่หนึ่งหลุม ข้างหลุมศพนั้นมีร่างของชายร่างใหญ่ที่เปลือยเปล่า นอนอยู่ข้างๆหลุมศพกำลังหายใจรวยริน ที่ไหล่ด้านซ้ายมีรูลูกกระสุนหนึ่งนัด ผ่านเข้าที่ไหล่แล้วไปทะลุที่สีข้างทางด้านขวาเป็นรูใหญ่ ชายผู้นั้นมองมายังพลานใหญ่นิ่งๆจู่ๆก็มีกลุ่มควันรวมตัวกันจนเห็นเป็นรูปร่างของคน แต่ไม่นานทุกคนก็เห็นว่า กลุ่มควันนั้นกลายเป็นร่างของชายชราผู้หนึ่ง ที่กำลังมองมาอย่างทุกคน แล้วมาหยุดนิ่งที่พลานใหญ่ก่อนจะเอ่ยขึ้น ข้ามีชื่อว่ามาแอ ส่วนที่เห็นอยู่นี่คือลูกเขยของข้าชื่อคะแม่ ในหลุมฝังศพคือลูกสาวของข้าชื่อมี พวกเราเป็นคนจากหมู่บ้านเล็กๆทางตอนเหนือของสาลวิน แต่อพยพถิ่นฐานลงมาที่นี่ได้ไม่นาน อยู่ลงไปทางใต้จากที่นี่หมีที่พวกท่านเจอก็คือเจ้าข้าแม่ ชายชราเอ่ยมองไปยังชายที่ชื่อข้าแม่ ทุกคนเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้มันชักจะแปลกๆเหมือนมีเงื่อนงำอะไรบางอย่าง เหตุใดพวกเจ้าถึงได้ลงมือเข่นฆ่าผู้คนไปมากมายอย่างโหดเหี้ยม พวกเจ้ามีเหตุผลอะไรถึงได้ทำเช่นนี้ พรานใหญ่พูดกับชายชราคนนั้น เป็นภาษากะเหรี่ยง เฒ่าสิงเป็นคนแปลให้กับกลุ่มนายจ้างฟัง เมื่อได้ยินคำถามของพรานใหญ่ แววตาของชายชราก็ดูแข็งกร้าวขึ้น ก่อนจะเอ่ยว่า คนที่พวกข้าได้สังหารไปนั้นล้วนแต่เป็นคนเลวทรามชั่วช้าทั้งสิ้น เหตุที่พวกข้าต้องลงมืออย่างโหดเหี้ยมเช่นนี้ เพราะโดนคนชั่วพวกนี้กระทำการชั่วช้าข่มเหงก่อนทั้งสิ้น ลูกสาวข้าโดนพวกมันข่มเหงย่ำยีจนต้องฆ่าตัวตาย เพราะความละอาย พวกมันได้ล่อลวงไอ้ขแมเข้าไปในป่า หมายจะฆ่าให้ตายแล้วทิ้งไว้กลางป่า แต่ดวงมันยังคงจะไม่ถึงขาด จึงรอดกลับมาได้ แล้วท่านบอกว่าพวกข้าทำโหดเหี้ยมงั้นหรือ ประโยคสุดท้ายทั้งสายตา แววตา และคำพูดของชายชราดูแข็งขึ้น ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเศร้าสลดและเศร้าสร้อย พลานใหญ่หันไปมองทางยาเมียด้วยสายตาชนิดหนึ่ง ทำเอายาเมียถึงกับทำหน้าเหรอหรา ก่อนจะรีบเอ่ยออกมาว่า เรื่องนี้พวกข้าไม่รู้เรื่องไม่รู้จริงๆว่าไอ้พวกนี้ไปทำอย่างที่ว่ามา กลุ่มนายจ้างเมื่อได้ฟังเรื่องราวจากการแปลของเฒ่าสิงแล้ว ก็รู้สึกหดหู่ยิ่งนัก ทั้งสงสารและเวทนา ครอบครัวครอบครัวหนึ่งต้องมาโดนกระทำเช่นนี้ โดยไม่ได้ทำผิดอะไร ต่างก็คิดว่า คนที่ตายจากการแก้แค้นของครอบครัวนี้ มันก็สมควรแล้ว มันเป็นแบบนี้ก็สมควรแล้ว ในเมื่อป่ากฎหมายมันมาไม่ถึง งั้นก็ต้องใช้กฎแห่งกรรมเป็นตัวตัดสิน ถึงแม้มันจะฟังดูโหดร้ายไปบ้างก็ตาม ศาสตราจารย์ดนัยเอ่ยขึ้น หลังจากที่ได้ฟังตาเฒ่าสิงแปลให้ฟัง ทุกคนไม่ได้เอ่ยอะไร เพียงแค่คิดตามที่ศาสตราจารย์ดนัยบอก มันก็สมเหตุสมผลแล้ว ตาต่อตา ฟันต่อฟัน หากเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของพวกเขา ถ้าให้เลือกระหว่าง ให้คนชั่วพวกนี้ติดคุก รับโทษไม่นาน ก็ออกมาทำผิดซ้ำกับทำให้ไอ้พวกคนชั่วเหล่านี้ตาย พวกเขาก็ขอเลือกอย่างหลังดีกว่า ชายชราบอกเล่าเรื่องราว และพูดคุยกับพรานใหญ่อยู่อีกนาน ก่อนจะเอ่ยขอร้องกับพรานใหญ่ว่า ในตอนนี้พวกข้าได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว พวกเราไม่มีอะไรที่ค้างคาใจอยู่อีกต่อไป ถ้าหากว่าข้าจะขอร้องอะไรท่านสักอย่างจะได้ไหม ชายชราเอ่ยขึ้น พร้อมทั้งหันมาจ้องที่พรานใหญ่ อะไรงั้นเหรอ พรานใหญ่เอ่ยถาม ท่านช่วยปลดปล่อยไอ้ขแม ให้หลุดพ้นจากอาคมมนต์ดำได้ไหม ตัวมันเองโดนความโกรธเครียดแค้น ชิงชังกลืนกิน จนแทบจะไม่หลงเหลือความเป็นมนุษย์แล้วในตอนนี้ ข้าอยากให้ท่าน ทำให้พวกเราเป็นครั้งสุดท้าย จะได้หรือไม่ ชายชราเอ่ยขอร้องกับพรานใหญ่ พรานใหญ่ไม่ได้ตอบ เพียงแค่พยักหน้า ทุกคนหันไปมองทางชายที่ชื่อว่าข้าแม่ ต่างก็เข้าใจในคำขอของชายชรา ทุกคนรู้สึกไม่ต่างกัน คือเวทนา และเศร้าใจ พรานใหญ่สั่งให้กลุ่มนายจ้าง ลงไปรอที่ตีนผา โดยมีเพียงแค่เฒ่าสิงและพรานมั่น ที่อยู่บนนั้นกับเขาด้วย เมื่อทุกคนลงมายังตีนผาได้ไม่นาน เสียงปืนก็ดังขึ้นมาหนึ่งนัด ถึงแม้จะไม่เห็นภาพ แต่ทุกคนก็พอจะนึกภาพออก ตลอดการเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านนั้น ไม่มีใครเอ่ยอะไรกันทั้งสิ้น เพราะยังสะเทือนใจ กับเรื่องราวที่ได้พบเจอมา ทุกคนมารับประทานอาหารเย็นร่วมกัน พร้อมทั้งพูดคุย เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในตอนนี้ เรื่องหมีผีสิงที่ชาวบ้านกังวล ก็ถูกขจัดออกไปแล้ว แต่ก็ยังไม่หมด ยังเหลืออีกอย่าง นั่นก็คือไอ้โทน กระทิงปีศาจ ที่ตอนนี้ ยังไม่โดนจัดการ และไม่รู้ว่า จะตามตัวมันจากที่ไหน เช้านี้ นุสราและอรณี กำลังทำการรักษาชาวบ้าน ตามที่พอจะทำได้ พวกเธอสังเกตเห็นว่าตาเฒ่าสิง กำลังเดินอย่างรีบเร่ง คล้ายกับจะรีบไปที่ไหนสักแห่ง นั่นเฒ่าสิงห์นี่ แกจะรีบร้อนไปไหนกัน อรณีเอ่ยขึ้น เมื่อเห็นว่าเฒ่าสิงห์เดินไวๆ ไม่สนใจจะพูดคุยกับใครทั้งสิ้น นุสราหันไปมองตามที่อรณีบอก ก็เห็นว่า เป็นอย่างที่เพื่อนเอ่ยบอกมา จะว่าไปช่วงนี้ ไม่ค่อยเจอเฒ่าสิงห์เลย ส่วนมากจะเป็นพรานมั่น ที่คอยทำโน่นทำนี่ให้กับทุกคน คงจะรีบไปหาเมียแน่ๆ งั้นเราลองตามไปดูกันไหม ฉันอยากจะรู้ว่าเมียเฒ่าสิงห์จะเป็นคนยังไง นุสราบอกกับเพื่อน เอาสิ ฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน อรณีเองก็เห็นดีเห็นงามด้วย เมื่อเสร็จจากการรักษา ทั้งสองคนก็ให้เก่งและกล้า นำทางไปที่บ้านของเฒ่าสิงห์ เธอได้ยินมาจากกล้าว่า ผู้หญิงที่เป็นเมียของเฒ่าสิงห์มีชื่อว่าเอเมีย เป็นลูกสาวของหัวหน้าหมู่บ้านคนก่อน เรื่องราวของเฒ่าสิงห์ถูกบอกเล่าโดยพรานมั่น เมื่อพวกเธอได้ฟังแล้ว ต่างก็เห็นว่ามันน่าสนใจมาก กล้านำทั้งสองคนมายังบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านไม้ยกสูงเหมือนกับหลังอื่นๆ แต่อยู่ท้ายๆของหมู่บ้าน ร้องเรียกอยู่นานก็ไม่มีใครโผล่มา ทุกคนจึงกำลังจะกลับ แต่ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามา แต่ไกลๆจากในป่า เมื่อผู้หญิงคนนั้นมาถึง ก็ทำท่าแปลกใจเล็กน้อย ก่อนจะยกมือขึ้นไหว้หญิงสาวทั้งสองคน เมื่อกล้าเอ่ยแนะนำว่าพวกเธอเป็นใคร เธอแนะนำตัวเอง ก่อนจะเชิญทุกคนขึ้นไปบนบ้าน ทุกอย่างในบ้านดูเป็นระเบียบเรียบร้อย และดูสะอาดสะอ้าน เหมือนกับเจ้าของบ้าน ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี นุสราหันไปเห็นรูปภาพสองรูปที่แขวนไว้บนผนังของบ้าน รูปภาพที่อยู่ทางซ้าย เหมือนจะเป็นรูปภาพหมู่ เพราะมีกันหลายคน คงจะเป็นของคนในครอบครัว ส่วนอีกรูปเป็นรูปคู่ มีชายและหญิงสองคน ผู้หญิงในภาพเป็นผู้หญิงหน้าตาดี นั่งอยู่บนเก้าอี้ ส่วนผู้ชายเองก็หล่อเหลาเช่นกัน รูปร่างสูงโปร่ง ยืนอยู่ข้างๆกัน พอถามว่าเป็นรูปของใคร เอเมียก็ลุกขึ้น ไปนำรูปภาพนั้นมาให้ดู ไม่ต้องบอกก็รู้ ว่าผู้หญิงในรูปภาพคือใคร เป็นเอเมียไม่ผิดแน่ สมัยยังสาวเอเมีย เป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่ง สวยงาม อย่างที่ทั้งสองสาวคิดไว้จริงๆขนาดอยู่ในป่า ไม่มีเครื่องสำอางให้แต่งหน้า และเสื้อผ้าให้เลือกใช้ เธอยังสวยได้ขนาดนี้ แล้วถ้ามีเครื่องสำอางและเสื้อผ้าให้เธอ แปลงโฉมตัวเอง มันจะสวยขนาดไหน ส่วนผู้ชาย ทั้งนุสราและอรณี รู้สึกคุ้นหน้า ก่อนจะร้องออกมาว่า เท่าสิงเหรอ ทั้งสองสาวทำตาโต อย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา ว่าเท่าสิงในรูป กับเท่าสิงในปัจจุบัน มันแตกต่างกันซะเหลือเกิน เท่าสิงในตอนนี้ เป็นเพียงตาลุงผอมเพรียวกระร่องกระแร่ง แต่เท่าสิงในรูป กลับดูหล่อเหลา สูงโปร่ง จัดว่าเป็นหนุ่มรูปงาม หาตัวจับได้ยากคนหนึ่ง เอเมียเล่าย้อนอดีตให้พวกเธอฟัง ถึงเรื่องราวที่เท่าสิงและเธอ ทำไมถึงได้มาพบเจอกัน และได้เป็นผัวเมียกัน โดยมีเก่งและกล้าเป็นคนแปลให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อ30 ปีก่อน ทิดสิงห์มีโอกาสตามเพื่อนเข้ามาเที่ยวป่าในแถบนี้ หลังจากสึกออกมาจากการเป็นบรรพชิต เพื่อกลับมาดูแลมารดา ที่ไม่ค่อยสบาย ทิดสิงห์เป็นชายหนุ่มหน้าตาดี ทำให้เป็นที่นิยมในหญิงสาวในสมัยนั้น เพียงแต่ฐานะทางบ้านยากจน บวชเรียนมาตั้งแต่เล็ก เพราะฐานะทางบ้านไม่ดี แม่จึงนำไปฝากไว้ที่วัด ให้พระครูที่วัดสั่งสอน และคอยติดตามรับใช้ ทำให้ได้เรียนหนังสือ จนอ่านออกเขียนได้ พอมารดาผู้ให้กำเนิดเสียไป ก็อยู่คนเดียว ทิดสิงห์เป็นหนุ่มหน้าตาดีขยันขันแข็ง จึงเป็นที่หมายปองของสาวๆในละแวกนั้น แต่เพราะเจียมตัว เลยไม่กล้าที่จะรักใคร เพราะกลัวผิดหวัง ถึงแม้จะมีหญิงสาวมากมาย และครอบครัวฝ่ายหญิงก็ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้ เพราะทิดสิงห์เป็นคนดี ขยันขันแข็ง เอาการเอางาน ที่สำคัญ ยังอ่านออกเขียนได้ และยังเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ที่ผู้คนนับถือ แต่เพราะบวชเรียนมาตั้งแต่เล็ก เลยไม่ประสีประสาในเรื่องของความรัก จึงไม่มีความกล้าในเรื่องแบบนี้ ว่าต้องทำยังไง เพียงแค่สบตากับผู้หญิง ก็หน้าแดงคอแดงแล้ว วันหนึ่ง มีโอกาสได้เข้ามายังหมู่บ้านหล่มตาลแห่งนี้ จนทำให้ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง มีชื่อว่าเอเมีย เป็นหญิงสาวงามในแถบนี้ เป็นลูกสาวสุดรักสุดหวงของเฒ่าบอยี หัวหน้าหมู่บ้านหล่มตาล เป็นที่หมายปองของชายหนุ่มทั้งหลาย ที่เคยเห็นเธอ เฝ้าแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนที่บ้านอยู่ไม่ขาดสาย เพราะความสวยที่ล่ำลือกันเป็นวงกว้าง เพียงแค่พบสบตากันครั้งแรก เอเมียก็มัดใจทิดสิงห์ได้ในทันที เอเมียมีอายุเพิ่งจะ18 ปีบริบูรณ์ เป็นสาวงามแรกแย้ม ยังไม่มีใครในหัวใจ เฒ่าบอยีบอกว่า คนที่จะมาเป็นลูกเขยแกได้ จะต้องเก่งทั้งเรื่องในป่า และคาถาอาคม ถึงจะยอมยกเอเมียให้ หนุ่มสาวตกหลุมรักกันในทันที ที่ได้สบตากันเพียงครั้งแรก ทิดสิงห์ตัดสินใจที่จะลงหลักปักฐานที่บ้านหล่มตาลแห่งนี้ ทุกครั้งที่มีโอกาส ก็จะแอบไปมองดูหญิงสาวทุกครั้ง แต่ไม่มีความกล้าที่จะเข้าไปพูดคุย ทั้งที่ฝ่ายหญิงเองก็มีใจ เป็นอยู่แบบนี้ร่ำไปและเรื่อยมา อีกอย่างเฒ่าบอยีไม่ยอมรับในตัวทิดสิงห์เพราะไม่ใช่พลาน กลัวจะหาเลี้ยงลูกสาวตัวเองไม่ได้ จนเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้น เมื่อมีกองกำลังทหารหลายสิบคน เข้ามาปล้นหมู่บ้าน แล้วดันเกิดเห็นสาวงามเอเมียเข้า ทหารพวกนั้นไม่รอช้า พาตัวเธอไปทันที พอรู้ข่าว ทิดสิงห์ก็ไม่รอช้า รีบติดตามไปช่วยในทันที เฒ่าบอยีบอกว่า ใครที่ช่วยลูกสาวแกได้ แกจะยกเอเมียให้ทันที ซึ่งก็ไม่มีชายหนุ่มคนไหน กล้าพอที่จะทำอย่างที่แกขอ มีเพียงแค่ทิดสิงห์คนเดียวที่กล้าทำอย่างไม่เกรงกลัว ทิดสิงห์เมื่อตามมาทัน โดยมียาเมียผู้เป็นพี่ชายของเธอตามมาด้วย ทิดสิงห์ได้ใช้วิชาอาคมที่ร่ำเรียนมา เรียกใช้ควายธนู เข้าโจมตีทหารเหล่านั้นจนหนีแตกกระเจิง จนพาตัวเอเมียกลับมาได้สำเร็จ ยาเมียเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้กับทุกคนในหมู่บ้านฟัง บอกว่า มันเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ หากไม่เห็นด้วยตาตัวเอง เฒ่าบอยีทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ยกเอเมียให้กับทิดสิงห์ เพราะเห็นว่าทิดสิงห์เป็นคนดีและขยัน นับแต่นั้นมา ทิดสิงห์ก็ได้อยู่กินกับเอเมียเรื่อยมา แต่น่าเศร้า ที่เอเมียนั้นเป็นหมัน ไม่สามารถมีลูกได้ เธอเคยบอกให้เฒ่าสิงห์หาเมียใหม่ ที่มีลูกให้กับเขาได้ แต่เขาก็ปฏิเสธ บอกว่าเขานั้นรักเธอ บอกว่าลูกไม่มีก็ไม่เป็นไรเขาไม่สนใจ ทิดสิงห์ได้ร่ำเรียนวิชาพรานมากมายมาจากเฒ่าบอยี รวมถึงวิชาอาคม บวกกับวิชาอาคมที่มีติดตัวมา จนกลายเป็นพรานที่เก่งกาจเลื่องชื่อ มาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเล่าจบ เอเมียก็ยิ้มออกมา มองรูปภาพในมือ แววตาเปล่งประกาย นุสราและอรณี เมื่อฟังที่เอเมียเล่าจบ ก็ถึงกับซึ้ง ในความรักของทั้งสองคน ส่วนที่แกมาอยู่กับพรานใหญ่ได้ยังไง เอเมียบอกว่า ให้ไปถามกับตาเฒ่าสิงเอาเอง มีเสียงเดินขึ้นเรือนมา เป็นเฒ่าสิงนั่นเอง ที่ในมือ ถือของพรุงพรัง พอเห็นทั้งสามคนอยู่ที่นี่ก็เอ่ยถามขึ้นมาทันที อ้าว นายหญิงนุชและนายหญิงออน มาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอครับ แล้วมาตั้งแต่เมื่อไร ฉันไม่ค่อยเห็นเฒ่าสิงห์ก็เลยตามมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง นึกว่าโดนทุบตีจนน่วม เลยชวนกันมาดูน่ะ อรณีตอบไปด้วยอมยิ้มไปด้วย เฒ่าสิงห์ยิ้มเขินๆก่อนจะเอ่ยว่า อีโธ่ในหล่มตาลแห่งนี้ ใครจะทำอะไรไอ้สิงห์ได้นอกจาก ประโยคสุดท้าย เลตามองไปทางเอเมีย ทางนุสราและอรณีอมยิ้ม เมื่อพูดคุยกันจนพอใจ ทั้งสองสาวก็ขอตัวกลับ เพราะเริ่มจะเย็นแล้ว เมื่อกลับมาถึงเรือนก็ได้ยินเสียงเอะอะ ของกลุ่มคณะของตนที่หน้าเรือน จึงรีบเข้าไปดู ปรากฏว่า ราเชนโดนงูกัด และเป็นงูมีพิษ แต่ที่ทำให้ทุกคนตกใจก็คือมันเป็นงูกับปะ ที่ถูกตีจนตาย แล้วนำซากกลับมาด้วย เซรุ่มที่นำมาไม่มีที่ใช้กับงูกับปะเลยนะสิ เอายังไงดีนุช อรณีหันไปถามเพื่อนสาว หากโดนงูชนิดนี้กัด หากรักษาไม่ทัน จะทำให้แผลเน่า และลามไวมาก แย่สุดคือต้องตัดขา ที่เขาเรียกกันว่าระเบิดชีวภาพไม่ผิดนัก นุสราเองก็หนักใจ เพราะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ถึงนำมาด้วยก็ใช้ว่าจะใช้ได้ผล เช่นเดียวกับทุกคน ต่างก็คิดไม่ตก ว่าจะทำเช่นไร อีกอย่างคือตอนนี้อยู่ในป่า จะไปหาเซรุ่มมาจากที่ไหน ราเชนตอนนี้หน้าซีดเป็นไก่ต้ม เมื่อคิดไปถึงว่าเขาจะต้องโดนตัดขา พลานใหญ่กับเท่าสิงรีบมาทันที เมื่อได้ยินว่าเกิดเรื่องขึ้นกับคณะนายจ้าง ถามไถ่จนได้ความ ก็รู้ว่า ราเชนโดนงูกัด และเป็นงูกับปะ อ้อโดนงูกัด ไอ้สิงก็คิดว่าเป็นอะไรไปซะอีก เท่าสิงเอ่ยเสียงเรียบ น้ำเสียงไม่ได้ตกใจอะไร เหมือนกับว่าเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย พลานใหญ่เองก็ถอนหายใจออกมา กลุ่มนายจ้างต่างก็หันมองหน้ากัน ทำไมพลานใหญ่และคนของเขา ถึงดูไม่ทุกข์ร้อน เหมือนกับมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแบบนั้นกัน ไอ้เก่ง มึงไปรักษาคุณราเชนหน่อย เขาโดนงูกัด เท่าสิงเอ่ยบอกกับพรานรุ่นน้องที่อยู่ข้างหลัง เก่งเดินเข้าไปดูที่ราเชน เมื่อเห็นว่า รอยกัดอยู่ตรงไหน ก็เดินกลับออกไปนำย่ามเข้ามา เก่งหยิบกล่องอะไรบางอย่างออกมาจากในย่าม พอเปิดดูก็เห็นว่า มันมีก้อนอะไรบางอย่าง เหมือนกับดินน้ำมัน เก่งหยิบเจ้าก้อนนั้นขึ้นมา ท่องอะไรงึมงำอยู่ครู่หนึ่ง ก็นำสิ่งนั้น ไปวางไว้บนแผล ที่โดนงูกัดของราเชน ที่ตอนนี้เริ่มบวมช้ำและเริ่มห่อเลือด แล้วก็ลุกไปนำขันใส่น้ำมาไว้ข้างๆ ทุกคนมองดูอย่างสนใจ และไม่เข้าใจว่าเก่งกำลังทำอะไร ราเชนมีอาการเหมือนกับจะคันบริเวณนั้น ยกมือขึ้น จะเการอบๆนั้นอยู่หลายครั้ง แต่โดนเก่งห้ามไว้ก่อน ผ่านไปประมาณ5 นาที เก่งก็นำไอ้ก้อนดินเหนียวขึ้นมา ก่อนจะจุ่มมันลงไปในขัน ก้อนดินนั้นค่อยๆปล่อยของเหลวสีคล้ำออกมา น้ำใสๆก็เริ่มเปลี่ยนเป็นขุ่นข้น แล้วก็นำดินนั้นมาวางไว้ที่แผลตามเดิม แล้วทิ้งไว้ประมาณ5 นาที ก็นำไปจุ่มลงไปในขันน้ำอีกครั้ง ทำอยู่แบบนี้ 4-5 ครั้ง ทุกคนก็เห็นว่า อาการบวมจากพิษงูก็ค่อยๆยุบลงไป อย่างเห็นได้ชัด สีเนื้อขี้คล้ำๆก็เริ่มจางลง จนได้ยินเสียงของเก่งเอ่ยว่า ไม่เป็นไรแล้วครับลองยืนและเดินดูครับ ว่ายังมีอาการเจ็บอีกไหม ราเชนทำตามที่เก่งบอก ก็ปรากฏว่า อาการปวดที่เคยมีหายไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่ทราบ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาไม่เคยโดนงูกัดเลย หากไม่เห็นรอยเขี้ยวที่เท้านั้น ทุกคนเองก็ตกตะลึงกับการรักษาพิษงู ที่ไม่เคยเห็นมาจากที่ไหนมาก่อน และผลลัพธ์ที่เกินความคาดหมาย นี่จะเป็นการปฏิวัติทางวงการแพทย์อย่างแน่นอน จบตอนที่ 20 ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ถ้ายอดติดตามแอดเยอะเดี๋ยวแอดจะรีบมาต่อให้ครับ